ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นเรื่อยๆดูแลตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ตอนนี้คือเรียกว่าถ้าให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
อยากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยอยากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลย
ยังได้คุยกับเพื่อนคนไหน
ไม่ได้คุยไม่ได้คุย
ไม่ได้คุยไม่ได้เจอเลย
ใช่ก็ทำงานอย่างเดียวเลยครับผมก็มีถ่ายโฆษณามีช่วงนี้ถ่ายโปรโมทหนังก็จะเดินสายโปรโมทอย่างเดียวเลย
เหมือนงานช่วยฮีลใจให้เราแบบไม่ต้องคิดเยอะเลย
ใช่ก็ดีครับทำงานเรื่อยๆทำตลอดยาวๆเลยตอนนี้
แต่ดูเหมือน นายก็ยังมี ยังกังวลยังดูหน้าตา
เออ
เครียด
ความกังวลอะไร
อืมมันก็เป็นปกติแหละของชีวิตมนุษย์เราก็น่าต้องใช้เวลาแล้วก็ค่อยดูแลร่างกายหัวใจดูแล สภาพทุกอย่างของเราอย่างเงี้ยก็ โอบกอดตัวเองเยอะๆไปก่อน
เรียกว่าใกล้ move on ได้หรือยัง
move on กับหนังมานะแมนก่อนตอนนี้ <laughs> ไปมานะแมนตอนนี้ก็เป็นอย่างเดียวที่เราแบบผลงานที่เราตั้งใจทำแล้วก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดแล้วอยู่ในช่วงที่เราเล่นละครบู๊สองอันพร้อมกันช่วงที่เข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็
ไปกับมันนะแม่
วันนี้มันผลผลิตของเรามันออกมาสู่สาธารณชนให้ได้ดูแล้วก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆเลย
ตอนนี้คุณนายมาโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่
การกลับมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งมันเป็นยังไงบ้างมันคุ้นชินหรือยังหรือยังไง
ทุกวันนี้ก็ยังเจอหน้าผู้จัดการ <laughs> เจอหน้าทุกทีมงานของผมเจอหน้าพี่ๆทุกคนเลย ก็ ดีอ่ะเหมือนแบบทุกคนก็ชวนคุยชวนอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับขอบคุณทุกคนมากๆความรักยังเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สวยงามก็ตอนนี้ก็ดูแลตัวเอง
โทรศัพท์เงียบแบบ
อันดับหนึ่ง
แต่ว่าก็ยังอยู่คนเดียวก่อน ถูกไหม
โอบกอดตัวเองเยอะๆก่อนดูแลตัวเองเยอะ
พี่นายคะตอนนี้อะไรที่ทำให้พี่นายยิ้มได้
ๆคนที่มาดูมานะแมนแล้วมี feedback
เอ้ย
บอกไปว่าถ้า
ผมอยากให้พี่ทำให้ผมยิ้มได้ จริงๆคุมน้ำหนักมาสักพักแล้วใช่เรามี เขาเรียกว่าอะไรโปรเจกต์ตอนปลายปีครับเดี๋ยวรอติดตาม
โอ้ย
คือเป็นความตั้งใจที่เราจะลีนตัวเองอยู่แล้วพอดีเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เราทำมาสักพักแล้วครับผมควบคุมน้ำหนักตัวเองมาสักพักแล้ว
หายไปกี่โลแล้วคะตอนนี้
จุ
เอา
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวบอก
คือลดเพราะงาน
เป็นเป้าหมายชีวิตของตัวเองดีกว่าเรียกว่าเป้าหมายชีวิตของตัวเอง
แต่คนก็เหมือนไปโฟ
ล้างทองมาแน่ๆล้างทองมาแน่
อะไรนะ
รอดู
เดี๋ยวรอดู
ๆโอ้ย
<laughs> รอดูก่อนยังไม่บอก
คือแปลว่าจริงๆเป็นความตั้งใจตั้งแต่
สักพักแล้วหลายเดือนแล้วครับหลายเดือนเลยครับผมก็ควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายแล้วก็หลับพักผ่อนอะไรโอ้ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับทุกความเป็นห่วงเลยครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับกินอิ่มอยู่
แสดงว่านายก็เห็นคอมเมนต์ที่คนเราเป็นห่วงเราในเรื่องแบบว่า
ผอมลง
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
สภาพจิตใจ
ส่วนใหญ่จะเจอตัวจริงแล้วก็ทักซะมากกว่าว่าแบบโอ้ยดูผอมลงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
ซึ่งมีคนเข้ามาทักเรื่องนี้เยอะแค่ไหน แต่
ก็ หลังๆนานๆออกจากบ้านก็เจอเขาก็ไม่ได้เจอนานก็ถามไปทำงานไปอะไรก็เป็นเรื่องปกติ
ส่วนใหญ่แบบมาแบบให้กำลังใจหรือว่าได้ถามไหมคะว่าลดทำไมหรืออะไรอย่างงี้หรือว่าเราต้องอธิบายว่าอ๋อผมตั้งใจลดอยู่แล้ว
อ๋อไม่ต้องอธิบายอะไรหรอก <laughs> แต่ว่า ก็ทุกคนก็ถามเป็นด้วยความเป็นห่วงเราก็โอ้ขอบคุณมากเลยที่แบบยังคิดถึงเรายังนึกถึงเราแชทเรื่องบ้านเนี่ยตามเรื่องบ้านตลอดเลยแล้วก็เดี๋ยวใกล้จะถ่าย YouTube แล้ว
คุยกับช่างแทน
คุยช่างเดินลงมาช่างโบกปูนอยู่ก็
เออ
พี่เหนื่อยไหมวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าวิถี
เออวิถีชีวิตไม่ได้เปลี่ยนไป
ชีวิตก็ ไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะว่าเราก็โฟกัสอย่างอื่นเพิ่มขึ้น
ก็เปลี่ยนไปแหละแต่ก็ เราก็ตั้งใจทำทุกอย่างที่ตอนนี้ให้ดีที่สุดแค่นั้นแหละ
พี่ขอย้อนถามคือตอนนั้นมันมีเรื่องของการที่ว่านายขายรถแล้วอย่างเงี้ยแล้วพี่น็อตออกมาบอกว่าเหตุผลของการขายรถของนาย
พี่น็อตก็
อ๋อใช่ว่าขายรถเพราะเราอยากที่จะเอาเงินไปทุ่มเทเรื่องบ้าน
อ๋อ ใช่ใช่จริงๆผมก็อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็เป็นตามนั้นเรียบร้อยทุกอย่างเลยไม่ได้มีข้อความอะไรบิดเบือน
แปลว่าคือสิ่งที่นายขายออกไปมันไม่ได้มี ผลว่าการเอาไปใช้อย่างอื่น
ไม่มีเป็นตามที่ผมบอกเลยก็คือเรื่องบ้าน
ส่วนใหญ่
นั่นแหละครับผม